ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะมิให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างไทย เริงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสียงจากโลกอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่กำลังร้อนระอุ และเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศ นั่นก็คือสถานการณ์ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งณตอนนี้นะครับ ถือเป็นจุดที่ตึงเครียดที่สุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงสถานการณ์ปัจจุบัน เรามาทำความเข้าใจกับพื้นฐานกันก่อนว่าภูมะเขือคืออะไร และทำไมถึงได้กลายเป็นพื้นที่พิพาทที่สำคัญนัก โดยภูมะเขือเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ใกล้ๆกับเขาพระวิหารนั่นแหละครับ ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน มาตั้งแต่ปัญหาเขาพระวิหารเมื่อปี 2551 แล้วครับทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นความพยายามของกัมพูชา ที่จะลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่นี้อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาสร้างฐานชั่วคราว สร้างเส้นทาง หรือแม้กระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งนั่นแน่นอนว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยของเราครับ หรือพูดง่ายๆก็คือภูมะเขือไม่ใช่แค่ภูเขาธรรมดาธรรมดา แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมพื้นที่ชายแดน และเป็นสัญลักษณ์ของการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่ยังไม่ชัดเจน เอาละครับ มาถึงสถานการณ์ล่าสุดที่ทำให้ภูมะเขือกลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่ทหารกัมพูชาได้ลุกคืบเข้ามา และพยายามสร้างสิ่งปลูกสร้างบนภูมะเขืออีกรอบ ทางกองทัพไทยเราก็อยู่เฉยไม่ได้ กับการลุกล้ำครั้งนี้มันเกินกว่าจะยอมรับได้อีกต่อไปแล้ว เปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่เพื่อยึดคืนภูมะเขือ โดยการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆนะครับ มีการระดมกำลังพล และอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่กันอย่างเต็มอัตราศึก โดยการปะทะครั้งนี้ดำเนินไปอย่างดุเดือดและต่อเนื่องตลอดทั้งวัน มีการใช้กำลังปืนใหญ่และอาวุธหนักเข้าตอบโต้กันในหลายจุดตามแนวชายแดนครับ เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ในที่สุดด้วยความกล้าหาญ ความเสียสละ และยุทธวิธีที่เด็ดขาดของพี่ๆทหารไทย เราสามารถยึดภูมะเขือคืนมาได้สำเร็จ และที่สำคัญคือมีการนำธงชาติไทยผืนงามขึ้นไปโบกสะบัดอยู่บนภูมะเขืออีกครั้ง ภาพนี้ถือเป็นภาพที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศอย่างมหาศาลเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของเรา และแน่นอนว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาโดยไม่มีราคา มีรายงานว่าฝ่ายทหารกัมพูชาได้รับความสูญเสียอย่างหนัก มีทหารเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 300 นาย และทหารไทยเราก็สามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้มากมาย ทั้งปืนไรเฟิล ปืนกล และกระสุนจำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันพี่น้องทหารไทยของเราก็ได้รับบาดเจ็บ และบางนายก็ได้พลีชีพเพื่อชาติ ในการปฏิบัติการในครั้งนี้ เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของวีรบุรุษทุกท่าน การเสียสละของท่านจะไม่มีวันถูกลืมเลือน ส่วนผลกระทบจากการปะทะในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ในแค่สนามรบนะครับ พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดน จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบล และบุรีรัมย์ ก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด หลายครอบครัวต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัย ซึ่งหน่วยงานรัฐบาลก็ได้เร่งให้ความช่วยเหลือ และจัดการหาที่พักพิงชั่วคราวให้แล้วครับ สำหรับแผนการในอนาคตหลังจากนี้กองทัพไทยของเราสามารถยึดพื้นที่ภูมะเขือคืนมาได้แล้ว สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือการรื้อถอนและทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด ที่ทหารกัมพูชาได้สร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นฐานที่มั่นชั่วคราว กระเช้า เสาเรดาร์ หรือบันไดเหล็กต่างๆ เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิอธิปไตยของเราอย่างชัดเจน และปกป้องไม่ให้มีการลุกล้ำเข้ามาอีกในอนาคต นอกจากนี้กองทัพไทยเรายังได้มีการใช้เครื่องบินรบ F-16 และกริพเพนเข้าร่วมภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดินในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความแข็งแกร่งของกองทัพไทย ในการปกป้องอธิปไตยในทุกมิติครับ โดยสรุปแล้วสถานการณ์ที่ภูมะเขือยังคงเป็นจุดที่ตึงเครียดทางการทหารไทย แม้ว่าทหารไทยเราจะสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้แล้ว แต่การเฝ้าระวังและการเตรียมความพร้อมยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทย และความเสียสละของทหารกล้า ที่ยอมพลีชีพเพื่อชาติของเราครับ เราขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง และขอให้สถานการณ์ความขัดแย้งนี้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นโดยเร็วที่สุด หากมีการอัปเดตเพิ่มเติมกับสถานการณ์ภูมะเขือ ผมจะรีบแจ้งทุกคนให้ทราบทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ